มีดอนขายผมว่า ไม่เอาเก็บไว้เลย
พี่พี่ผมเอาดอนมาขาย ชื่อบีชื่อบี
ขายเท่าไหร่ครับ ฮัลโหล อ้าวหายจอย เออคนขายดอนไปไหนแล้วใครมีดอนมั่งขอแบ่งหน่อย สักแสนห้า
ผมมีคนซื้อแล้วพี่
ฮะ
ผมมีคนซื้อแล้ว
โอ้จบแล้ว
เมื่อวานเซิร์ฟพรีเมียมเปิดเล่นเป็นไงพี่หนุกไหม
มีมีแม็กมีแม็กขายผมป่ะ
แม็กอะแม็กอะไรพี่
สามสิบอ่ะ
สามสิบบาทเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
ถ้ามีเยอะผม ขอดูก่อนว่าผมไหวเท่าไหร่ มีเท่าไหร่
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึง
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ ราคาผมไปต่อได้อ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
มา
ไหนพี่อยู่ไหนพี่บี
เอาเอา
ไอ้นี่มายังฮันนี่มายัง
ตีละพี่ตีละ
มามา แล้วเรามีเยอะปะล่ะอยากเหมาหมดเลยอ่ะขายปะ
เช็คมาหมดเลยพี่ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึง
ใช่ ป่าเนี่ยก็คือมี มีรวมทั้งหมดเนี่ย มาราคาเท่าไหร่ รวมทั้งหมดกี่
วอลเล็ตวอลเล็ตครับ
กี่ดอลลาร์ทั้งหมดอ่ะ เนาะ
เดี๋ยวมันอ๋อได้ยังพี่
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเล็กอะ รวมทั้งหมดอ่ะกี่กี่ดอล
อ๋อกี่กี่กระบอกใช่ไหมพี่
เปล่าไม่ใช่ดอลอะมีเยอะเปล่าหรือว่า
อ๋อผมมีแค่ หมื่นหกเองเอ้ยแสนหก
อ๋อ โอ โอโอเคโอเค
ปืนปืนมีตามนี้เนี่ยพี่เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
จริงๆมันมีฮันนี่แค่สองก็บอกแต่ปืนอื่นไม่ได้เอาเลยพวกไอเอ็มสี่พวกอะไร
สี่ ผมมีฮันนี่เท่าไหร่เองสอง
ก็ เอามาแถมก็ได้นะ
เบอร์เบอร์มันหายอ่ะผมไอ้นี่ไม่ทัน
สาม สี่
แถมก็ได้นะฮันนี่อะแถมหน่อยสองกระบอก
ผมแถมให้ก็ได้นะ
อ่าแจ๋วครับขอบขอบคุณนะครับเดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเทรดนะ
เดี๋ยวขอเบอร์ ได้นี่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 
มาพี่
เห็นรอบที่แล้วบอกว่าจะจะหาดอนมาให้ทักมาเลยสมมติว่ามีดอนอ่ะเออเนี่ย โอเคปะทักเฟซผมมาเลยครับ
โอเคโอเคครับ ตอนแรกผมถ่ายอีกคนนึงแต่ว่าพี่เขาน่าจะไม่ว่าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเลขบัญชีให้ ผมผมไปแล้วนะพี่เดี๋ยวผมทิ้งเลขบัญชีไว้ในแชทให้
โอเคครับ
ครับผมครับ
ได้เลยได้เลยจะส่งเบอร์เลขบัญชีให้ที
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมนี่ฮะ
อืม
It's alright. Hush.